สวัสดีค่ะ วันนี้มาขายของนะคะ มาขายโรตีกับพิซซ่าค่ะ
พิซซ่ากับโรตีมีหน้าอะไรบ้างคะ
มีหน้าแซลมอน หน้ากุ้ง
แจ่มโบ๊ะอยู่นะเขาจัดมาได้ดีนะมีไข่กุ้งมีแซลมอนมีไข่ดองแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดมันเป็น
หน้าไข่ปลาทู มีแค่นี้ค่ะ
ชีสไม่มีเหรอคะ
น้ำจิ้มปั่นไงแต่ของ
มีค่ะ
ข้นๆเอาไข่ผสมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็เอาให้ข้นๆ
<laughs> แล้ววันนี้ทำหน้าอะไรให้ป้ากินดีเอาเอา
เอาหน้า
เอาไข่ชีส
ชีส ไข่ชีสโอเคค่ะ
ข้างในข้างล่างก็จะมีสาหร่าย
ไข่ชีส
ทำรสชาติถึงอยู่นะทำเล่นไปเขาทำออกมาได้ดีเลยนะอยากอุดหนุนเขานะเพราะว่านี่เขาออกงานหลัก
อย่างแรกแม่ค้า
ตัวผู้ชายอ่ะเขามาทำจนตอนนี้เป็นอาชีพแบบอาชีพหลักอาชีพเดียวแล้วนะตั้งใจทำจริงๆเขาบอกว่าทำเหนื่อยมากเหนื่อยช่วยเต็มของแล้วก็
ก็จะ หั่น เอาไปทำเนยก่อนเลยนะคะ
แม่ค้าชำนาญมากเลยค่ะ
สนับสนุนนะครับที่เขาตั้งใจทำแล้วรสชาติก็ดีด้วยนะอยากให้แวะมานี่เขาเรียกว่าอะไรสุรา
ค่ะ แม่ค้าทำมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีแล้วอือหือ
ปฏิป่ะ บรรทัดทอง
คล่องแคล่ว
เขาบอกว่าร้านนี้เด็ด ลูกค้าบอกว่า
เอาปลานี้ไปลงก็ไปรวมที่ท้องแล้วไง
ชอบมาซื้อร้านนี้ค่ะ
โอ้โห
มา
ร้านดังด้วยใช่ปะ
หมดแล้ว
ใช่ค่ะ
อืมอันนี้เป็นข้าวกุ้งดองครับผมเปลี่ยนจากแซลมอนเป็นกุ้งดองต้องบอกว่ามันเป็นอาหารที่เขาชอบกินก่อน
<laughs>
มีแซลมอน
แล้วเขาก็
แล่ด้วยนะคะ
เอามาทำเป็นอาชีพก็ดีนะก็
อื
กุ้งแล่
น่ารักดีนะ
ม
ก็มีค่ะ
ไปข้าวหน้ากุ้งดองน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาทำดีอยู่นะครับ
กุ้งดอง
ว่าเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดอะมาปรุง
มี
แซลมอนดอง
รวมกัน
มีหลาย
ก็มีค่ะ
ทาอยู่บนตัวกุ้งนะฮะกุ้งเขาตัวใหญ่นะครับดูดิโอ้โห
อย่างน่ากินทั้งนั้นเลย
โบ๊ะมากใครที่ชอบกินแซลมอนดองกุ้งดองนี่แบบจัดไปเลยน้ำจิ้มแบบ
อันนี้เนยกับ หอมหัวใหญ่แล้วก็
รสแบบแซ่บๆนะ
แล้วก็กุ้งนะคะ
ที่ผมต้องมากินตอนเย็นๆหัวค่ำเพราะว่าตอนดึกๆเนี่ยเขาจะ
ท่าหันชิวมากเลยแม่ค้า อืมชำนาญชำนาญ
เขาค่อยๆทำเขาไม่รีบครับก็คือการปาณีตในการทำอาหารบางคนน่ะถ้าคิดว่ามีลูกค้าอยู่แล้วใส่มั่วๆก็ได้ป่ะเขาไม่ทำแบบนั้นเขาเขามีความปราณีตในการทำอาหารแต่ว่าเขาใส่ใจในการทำอาหารแต่ของอร่อยแบบนี้นะครับผมอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับผมด้วยการกินเบวิต้าเอสนะก่อนมื้ออาหารเบวิต้าเอสนะครับซองสีแดง
ไม่ได้
กี่นาทีได้กินคะ
รสสตรอเบอรี่ผสมเชียตัวนี้นะครับช่วยการเผาผลาญ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบนาที
การบำรุงสมองด้วยนะครับกินก่อนมื้ออาหารประมาณสักสิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะดีแน่นอนและก่อนนอนครับตบด้วยเบวิต้าเจล
หิวค่ะแม่ค้าเร่งให้หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวแม่ค้าไปบอกเชฟให้นะคะว่า
ลี่หนึ่งซองครับก่อนนอนนะตามด้วยน้ำสักหนึ่งแก้วนะรับรองครับสิ่งที่เรากินเข้าไปเนี่ยโอ้โหพรุ่งนี้เช้าโล่งสบายท้องแน่นอนแล้วก็อยากตอบคำถามก็คือว่า
ให้เร่งๆ เพราะเชฟไม่ค่อยทำ เชฟไวๆหน่อย
ก่อนไปเปลี่ยนของมาแค่นี้ครับฝากเบวิต้าด้วยนะครับ
อ้าว <laughs> แล้วนั่งอยู่นี่ใครอะ
กับ แอนเบวิต้าเจลลี่เป็นเบวิต้าไขมันครับ
เชฟค่ะ
ปกติผมไม่กินผักนะแต่พอดีน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาจะได้ไงกินเลย อืมพอใส่ใบสะระแหน่ไปมันหอมอะ
วันนี้มีลูกค้ามาอุดหนุนสิบคนแล้วก็ไม่มีอีกเลย
อืม <laughs>
ของเขาสดจริงครับเขาทำรสชาติรวมๆมาได้โอเคเลยนะ
แค่สิบคน ถ้า ถ้าลูกค้าเยอะสุดก็คือ
คือพ่อค้าแม่ค้าที่นี่คือเขาแบบเขาแบบรับผิดชอบ
สิบเอ็ดคน
โอ
พยายาม
ที่มา
้นี่ขายดีแล้วเหรอคะ
ค่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ
อ๋อค่อยๆไปค่อยๆไปอืมช่างพูดเนาะ
เขามีเสิร์ฟเสร็จ
อยู่แถวนี้
เสร็จยังเสร็จแล้วโอเครอแล้ว
ก็ ก็มีคนรู้จัก แล้วก็เข้ามาถ่ายรูปด้วย
มีผู้ชมครับแซลมอนดองซีอิ๊วครับผมแซลมอนดองซีอิ๊วอันนี้มาแบบเป็นชิ้นแบบลายแบบนี่
อื้อฮือ
โอ้แซ่บอ่ะ โอ้ยแซ่บหลาย
แม่ค้าปั้นได้ยังคะแม่ค้า ลูกค้าหิว
เรื่องของอะไรของสดนะต้องตื่นไปเตรียมของแต่กี่โมงครับสั่งของซื้อของอะไรเงี้ยเริ่มจากนี่เสร็จเก็บกี่โมงครับ
ร้านเนี้ยให้เยอะ
อืม
ลูกค้าบอกว่า
เที่ยงคืนเสร็จไปจ่ายตลาดก่อนเลย
กินบ่อยแล้ว
นอนกี่โมงอ่ะ
อร่อยมาก
อืม ต้องกลับมาสั่งซ้ำใช่ไหมคะ
วัยรุ่นมีความพยายามบอกเลยว่าแบบน่าสนับสนุนนะ
ใช่ค่ะ
โรตีเกือบกระเด้งมาแล้วนะคะ
แวะมานะรสชาติดีน้ำจิ้มโอ้โหเหมือนคนเตะปากเลย โอ้โหเผ็ดเรียบร้อยยัง อ้าว ตอนนี้ให้ดูว่าเวลาตอนผมกินอะหลังกล้องไว้
ต้องคลุกน้ำตาลด้วยนะคะ
โอ้
อื้อฮือ ดูท่า ดูท่า
สั่งทีเดี๋ยวสั่ง
<chuckles>
อ่าทีอยากกินอะไรอยากให้เขาทำเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องเตรียมทีละจานเอาอะไรเอาอะไรหนึ่งแซลมอนดองไอ้ปูแซลมอนดองไอ้บอสอะ
ดูท่าสิอื้อฮือ
แซลมอนดองพี่ปู สี่ไอ้ไอ้ผม อ่ะไอ้ท็อป เอาหลายเอาเนื้อเดี๋ยวเลือกเยอะดิ โอ้โหผมว่าผมก่อนผมก่อนสี่แซลมอนดองข้าวครับแล้วก็
วันนี้ไม่ค่อยมีลูกค้า
กุ้งหนึ่งครับ
มีลูกค้าคนแรกก็คือ
ครับผม
คนที่ถ่ายวิดีโออยู่นะคะ
เอาแบบพี่ใช่ไหมล่ะพี่มีไข่ดองใช่ป่ะ
ลูกค้าคนแรกของร้าน
อ๋อ นั้นโปรโมทให้ร้านเลยเนี่ยหือ
ปูนี่แบบหวาน หวานจี๊ด
ลูกค้าเก่าเจ้าเดิม มาประจำคนเนี้ย
ความหวานของกุ้งเขากำลัง
มาประจำเลย
ร้านนี้อร่อยเลยต้องสั่งบ่อย
กินแล้วมันอร่อยอ่ะมันรู้สึกดี
เห็นมาทุกวัน
อยากรวมแบบเปล่าๆไม่มี
ๆดีไหมอะคะ
เช้ากับเย็น
ข้าวอ่ะ
โอ้โห
ที่ทางร้านอ่ะบางคนแบบค่อยๆทำประดิษฐ์ประดอยดีดีนะเป็นสิ่งที่ดีขอแบบมักง่าย
มาได้ทุกวัน
อ๋อแม่ค้าไม่ชอบเหรอ
หน่อยจ้ะ
ขายดีอะ
ชอบค่ะ
อืม
จริงเปล่าครับเอาผมกินนะเรามาเล่นไป
เมื่อวานเราก็ขายได้
อย่าลืมไข่นะคะ
ค่ะ เมื่อวานเราก็ขายได้สิบคนนะคะ
แม่ค้าชิลไปไหมคะ เมื่อยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เขามาไม่ได้ช้าเนี่ยแป๊บเดียวตะกี้เราสั่งแซลมอนมาสี่ป่ะเนี่ยนี่ของทีมงานป่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยกเดี๋ยวยกให้เดี๋ยวยกให้อยู่นี่
ใส่เนย
เดี๋ยวยกให้ครับเรานี่ครับ
เนยติดกัน
อ่านี่ของทีมงานนะครับ นี่ครับคุณเจ้าของทีมงานครับนี่ของทีมงานครับผมอ่าอ่าอันนี้ของทีมงานนะครับ เห็นไหมครับ เปล่าไม่ใช่เราหมีสิของทีมงานนะครับ
ไข่ชีสนะแม่ค้าไข่ชีส
อย่าแตะ ท่องไว้ท่องไว้
ค่ะ
เอาพิเศษนะคะ
ของทีมงานนะครับของทีมงานนะครับ
ไข่ต้องใส่เนยก่อนค่ะ
เดี๋ยวนะ
ไข่สองฟอง
ของทีมงานนะครับ นี่ครับ
ฟอง
แล้วก็ใส่เนย
ครับดูดิดองครับผม
อืม
ยังไม่ลงน้ำมันนะคะ ลงน้ำมันเดี๋ยวมันจะเดือด
ไม่มึงคิดไปเอง เฮ้ยอย่าคิดเองดิอย่ามโนดิเราอ่ะนี่ไข่
อืม พิเศษชิ้นเท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
ดองครับ ดูได้ไงไม่รู้นี่คือของจริงของแท้อันนี้ของบุ๋มครับ
อืม
ถ้าหน้าเปล่าจะขายสิบห้าบาท
ผมอันนี้ของบุ๋มนะ ผมนะ
อืม
อ่ะนี่ของจูนนะนี่ของจูนนะเราราดหมดเลยนะครับผม
ให้เยอะพิเศษราคาถูกด้วย
ใช่ค่ะ
อืมน่าน่ามาอุดหนุนบ่อยๆเนาะ
โอ้โหเชิญครับจูนเจาะเองไข่แดงดูดิแล้วมันมีความรู้สึกยังไงบอกพี่นิดนึง จริงๆอ่ะ เอาดีๆทำไมทำไมถึงไม่กิน ชอบอะไรของดองมาตั้งแต่แรก
จะมีรอยตัดไปให้แล้วนะคะ
เป็นคนไม่กินเลย
กลับไปถึงบ้านใช้มีด
มันมันน่ากินไหมเออหรือไม่หรือว่า
กรีดตามรอยได้เลย
คือมันเปรี้ยวปากเหรอหรือว่าไงอ๋อเหรอปกติจูนเป็นคนไม่ชอบกินของดองแต่พอมาอยู่กับเราตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วตอนนี้เปลี่ยนไปทุกอย่างเปลี่ยนไปครับจากผอมๆก็เริ่มมาอ้วน
อร่อยไหมคะมาซื้อร้าน
อันนี้อ้วนขึ้นนะอ้วนขึ้นเยอะนะนี่หลายโลนะจูนอ้วนขึ้นกี่โล
ป้าทุกวันเลย
เข้ามากับพี่อ่ะห้าสิบเอ็ดตอนนี้
อร่อยค่ะเลยต้องมาอุดหนุนทุกวันเลย
กี่โล เที่ยแล้ว เข้ามาแล้ว กิโลไอ้บ้านี่อยู่กับเรานานแค่ไหนแล้วปีกว่าแล้วเออขึ้นยี่สิบห้าโลคิดเอาเองนะครับผมคิดเอาเองนะอันนี้คือไม่ไม่ได้มีการ
อันนี้มันเกินนะคะ
ลองดูลองดูมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
เราก็จะตั้งก่อนนะคะปึ๊บเดียว
เออมันมันเปรี้ยวปากมันมันรสชาติมันจะเออก็คือมันอร่อยนั่นแหละมันอร่อยนั่นแหละ
สิบนาทีผ่านไป
ค่ะ
ลูกค้านั่งรอด้วยความหิว
อ่ะนี่ของพี่ปูให้พี่ปูก่อนพี่ปูพี่ปูลองหน่อยพี่
แล้วนี้โรตีเสร็จแล้ว
แม่ค้าหาอุปกรณ์ก่อนใช่ไหมคะ
เลือกน้ำมันก่อน หาตะหลิวไม่เจอค่ะเอาตะหลิวอยู่นี่
คำที่สองเริ่มอร่อยคำที่สามนี่คำที่สาม
อ๋อ โทษค่ะ
อร่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอร่อยอร่อย
เอาที่ซอสข้าวโพด
เออนี่ไม่น่าอึ้งเลยไม่เชื่อพี่อันนี้คือรวมครับผมคืออันนี้เป็นแซลมอนดองกับกุ้งผสมกันนะครับผม
ใส่ข้าวโพดด้วยไหมจ๊ะ
เอาพิเศษอะค่ะใส่
ใส่
แล้วเออแล้วนี่เอาสาหร่ายเขาก็มีขายแบบแยกแบบนี้ด้วยแล้วก็เอามาห่อข้าวได้แต่ผมอยากกินเปล่าๆแล้วดูดิอืมเดี๋ยวกุ้งเอาเก็บให้ทีมงานแล้วทีมงานแซลมอนนะ
มาได้เลยค่ะ
นี่ครับ โอ้โห ดีอ่ะ
โอ้โหโรตีมีโรตีทอดลอยฟ้าอย่างนั้นด้วยเหรอ
ครับผมครับจุฬาซอยสิบสี่ครับ ดู
โรตีลอยฟ้าค่ะ
ชีส ดองครับผมจุกุ้งดองซีอิ๊วแซลมอนดองซีอิ๊วยำแซลมอนฟรีซข้าวหน้ากุ้งดองข้าวหน้าแซลมอนดองนะใครจะแวะมาเนี่ยร้านเขาจะเปิดตั้งแต่ห้าโมงครึ่งจนกว่าของจะหมดเขาจะขายไปเรื่อยๆจนกว่าของจะหมดจุฬาซอยสิบสี่ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เทปนี้ด้วยฝาก
น่ากินจังเลยอ่ะ
อันค่ะ
บอกต่อด้วยนะครับ ดูดองของเยี่ยมครับ
สุกยังคะใส่จานมาเลยค่ะ
โอ้ย
เยี่ยมเลย
ยังไม่ทอดเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ต่อไปมาทำพิซซ่า โอ้ย มันรสตี ไม่น่าเลย วิธีก็ สะเบอะสะบะหน่อยนะคะ ไม่ใส่
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่กินให้กับตลาดปลาซึกิ ถ้าใครจะมาตลาดสุกิจินั้นต้องนั่งรถไฟใต้ดินมาลงสถานีสุกิจิแล้วก็เดินอีกแค่นิดนึงก็จะมาถึงตลาดนี้แล้ว
หันตาม ก็หันตามไม่ทัน
ตลาดปลาซึกิจิเป็นตลาดอาหารทะเลชื่อดังของเมืองโตเกียว เป็นที่นิยมของชาวต่างชาติ ได้รับฉายานามว่าเป็นครัวแห่งโตเกียว
นี่พิซซ่านะจ๊ะ
เป็นศูนย์รวมอาหารทะเล อาหารอร่อยๆมากมาย
ต้องบอกว่าพิซซ่าร้านนี้อร่อยและรอนานมาก
และยังเป็นที่ หนึ่งในตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย
ของอร่อยต้องรอนานเป็นพิเศษ
แต่ใดๆก็คือพิมมีสิ่งที่กังวล
อืม
สิ่งที่พิมกังวลนั้นก็คือฉันจะกินแล้วถ่ายยังไง ฉันมีแค่สองมือ
อ่า
แต่ใดๆก็เถอะตอนนี้หิวแล้ว
เดี๋ยวแม่ค้าไปเข้าน้ำก่อนนะคะ
แล้วเป็นกล่องอย่างนี้เลยอ่ะ ได้มาแล้วกินเลยละกันประมาณหนึ่งคำ
เออ
ไม่ไม่ใช่ความผิดพิมพ์นะทุกคนไม่ใช่ความผิดพิมพ์นะแม่ค้าเขาก็เอาป้ายอันนี้มาให้พิมพ์แล้วมันก็ตกพอดีไม่ใช่ความผิดพิมพ์มันเป็นแค่อุบัติเหตุเฉยๆรอครับรอกินปูทาบะกัน
มาต่อ อืม ไม่อร่อย นี่ค่ะมาเสิร์ฟค่ะ นี่นะคะเสือค่ะ
อืม
อันนี้คือโรตีนะคะ อันนี้พิซซ่าค่ะ
อืม น่ากินมากค่ะ ทานให้อร่อยใช่ไหมคะ
ขอ ขอสวัสดีทุกท่านนะคะ บ๊ายบาย